จุ๊บแม่ก่อน จุ๊บพี่ เหม็นแม่เหรอ ทุกคนอันนี้ใส่ไม่ได้หรอก ต้องเป็นหมวกเท่านั้นเอาใส่เป็นเสื้อไม่ได้ ใส่หมวกพร้อมขายแฟรนช์ฟรายแล้ว ดีใจที่สั่งมา เขามีหลายแบบนะ แต่ว่าแม่ชอบแบบนี้สุด นั่งลง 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 เก่งอันนี้เขาเรียกว่าหมอบลูก สิ่งนี้ค่ะ เขาบอกว่าเป็นคาร์ซีทสัตว์เลี้ยง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แม่ปูเป้กับน้องดับบี้เราจะมาเปิดถุงของออนไลน์ที่สั่งมาให้ดับบี้กันน้องโตเร็วมากเลย มาอยู่กับเราได้เดือนกว่านะคะ เสื้อตัวนี้คือเสื้อที่มากับฟาร์มนะ ตอนเราไปรับมาเล็กแล้วกลายเป็น crop top ไปแล้ว ก็เลยสั่งเสื้อผ้ามาให้ด็อบบี้เพิ่มนะคะ ดูหน้าสิมองเห็นลูกตาน้องไหมเนี่ย เดี๋ยวแม่ติดกิ๊บให้ก่อนดีกว่า เราจะได้เห็นหน้าเห็นตากัน แม่ลองที่ติดผมของด็อบบี้มาหลายอันนะคะ ทั้งแบบหนีบเล็กๆ ทั้งแบบเนี้ยที่แม่ไว้แปะผมแม่ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆแล้วแปะนะ ก็ไม่ได้ เพราะว่าผมเขาจะฟูออกมาเพราะแปะก็ยังฟูออกมาแล้วแม่ก็ค้นพบว่าสิ่งที่ติดกับด็อบบี้ได้ดีที่สุดคือแบบนี้ค่ะ กิ๊บปอกแป๊ก แต่ก็ไม่ได้ดีมากนะ เพราะว่าเด็กซนวิ่งไปวิ่งมาก็หลุดเนี่ยเด็กซนซนแค่ไหนดูสิ เสร็จแล้ว เห็นหน้าเห็นตาหนูหรือยังจ๊ะเอ๋ เราจะมาดูของที่แม่สั่งให้ด็อบบี้กันค่ะ เอาชุดสวยๆก่อนดีกว่า อันนี้ยังไม่ได้ลองเลย ร้านนี้ชุดสวยมาก กระโปรงบานๆสีชมพู อันนี้ดูตัวใหญ่จังเลยอะ่ะ ก็เป็นกระโปรงบานๆเหมือนกันนะคะ ลาย pretzel ลองอันไหนก่อน ลองอันนี้ก่อนดีกว่า เพราะว่าดูตัวใหญ่ไม่รู้น้องจะใส่ได้ไหม บี้ก็อยากใส่ตัวนี้ใช่ไหมคะ บี้เงียบๆอยู่เนี่ยฮะฟึ๊บปุ๊บอุ้ย น่ารักมาก ติดกระดุม น่ารักมาก พอดีเลย ไหนเดี๋ยวบี้เดินแคทวอล์กหน่อยเร็วดุ๊ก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 มาพี่นี่ นี่ โอ้โหโอ้สวยสวยนี่ไว้แต่งตัวไปเที่ยวไง อันเนี้ยนั่งรถเข็นไปเที่ยวแบบนี้เอะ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 ชุดสีชมพูนี้มีแบบสุ่มๆข้างในด้วยนะ แต่ดูตัวเล็กกว่าจะคับหรือเปล่านะน้องบี้เป็นหมาพันธุ์พุดเดิ้ลทอยนะคะ แม่ก็อยากให้โตเร็วๆนะ เพราะว่าตัวเล็กมากไปไหนแม่ก็จะเป็นห่วงเป็นห่วง แล้วก็วิ่งหลุดหายง่ายมากเลยอะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บถ้าไม่มีกระดิ่งอะแม่หาไม่เจอ ชอบไปซ่อนตรงนั้นตรงนี้เนี่ยดูสิคะใส่ไปได้ชุดเดียวกิ๊บหลุดแล้วค่ะ ตัวนี้แม่ชอบมากกว่าตัวเมื่อกี้อีก อุ้ย น่ารักมาก ใส่ปุ๊บอยากพาไปเที่ยวปั๊บเลยดับบี้ลูกสาวคนเล็กของบ้านเรานะคะ มีพี่เฌอแตมเป็นลูกคนโต มีพี่เลมอนลูกผู้ชายคนเดียวของเราเป็นลูกคนที่สองเลมี่ลูกคนที่สามแชมเปญลูกคนที่สี่นะคะกระต่ายน้อยดับบี้หมาน้อยคนที่ห้าโอ้โหคุณแม่ลูกห้าเลยอะแม่ เสร็จแล้ว ชุดนี้ก็ได้ สวยมากเป็นสาวหวานเหมือนตุ๊กตาเลย เดินโชว์หน่อย ดึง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 ดับบี้นั่งลง ไม่ใช่อันนี้เขาเรียกว่าหมอบนั่งลง นั่งลงนั่งลงเก่งอันนี้เขาเรียกว่าหมอบลูกชุดอันเนี้ยแม่สั่งมาค่ะเพราะว่าด็อบบี้เขาเป็นหมาขี้หนาวคือเขาจะอยู่ห้องแอร์ไม่ค่อยได้เพราะตัวเขาเล็กมากๆแม่ก็เลยสั่งเสื้อหนาวมาให้ตั้งแต่ตอนที่เพิ่งได้มาใหม่ๆที่เขาตัวเล็กๆก็ใส่ไม่ได้อะรู้สึกว่าแขนเสื้อมันแบบบังคับให้แขนไปข้างหลังแบบเนี้ยแล้วแขนเขาก็ยังเล็กๆใส่แล้วก็แบบกลายเป็นตัวงอๆกลมๆตอนนี้โตขึ้นมาแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้จะมาลองว่าใส่ได้หรือเปล่านี่อันนี้ทุกคนน่ารักมากสายจูงเดินเป็นคนขายเฟรนช์ฟรายแล้วก็มีหมวกที่แบบมีเฟรนช์ฟรายด้วยบี้ดูสิ แล้วก็มีสายจูงอ่ะเดี๋ยวเราต้องลองอันนี้ด้วยขอลองเสื้อหนาวหน่อยแม่อยากให้ใส่ได้จังคือถ้าใส่ได้นะคะจะดีมากเลยเพราะผ้าเขาหนาไม่งั้นเวลาอยู่ในห้องแอร์ด็อบบี้เขาชอบไอใส่ผ้าหนาๆไว้จะได้ไม่ไอใส่ไม่ได้อะทุกคนเสียดายมากแต่ถ้าไม่มีแขนจะใส่ได้นะคะคือปัญหาคือแขนเสื้อเดี๋ยวแม่จะเอาไปตัดแขนนะคะเผื่อว่าน้องจะใส่ได้ชุดเฟรนช์ฟรายของเราดีกว่าจะเป็นเหมือนเสื้อนะคะสำหรับเดินจูงน่ารักมากอันนี้เราใส่เสื้อเข้าไปแล้ว ต่อไปเราต้องใส่หมวกเนี่ยเขารำคาญกิฟเนี่ยดูสิคะทุกคนกิฟเป็นอย่างนี้ไปแล้วเนี่ยทำไงดีแม่อยากพาเขาไปตัดขนมากเลยนะพาไปแล้วค่ะคุณหมอที่อยู่ที่ร้านตัดขนอะบอกว่าหมาที่ยังอายุไม่ถึง1 ปีอะเขาไม่แนะนำให้ตัดขนเพราะบางตัวจะเกิดอาการขนช็อตค่ะก็คือขนไม่ขึ้นอีกเลยเอาแม่ก็กลัวเดี๋ยวกลายเป็นอ๋อ แม่ก็กลัวเดี๋ยวกลายเป็นด็อบบี้ขนเกรียนตลอดไปแม่จะทำยังไงใช่ไหมก็เลยยังไม่ไปตัดค่ะเพราะเขาเพิ่งอายุ4 เดือนขนส่วนที่มีปัญหาเยอะก็คือตาคือว่าขนปิดตาเยอะมากก็ยังกะว่าเดี๋ยวแม่จะตัดเองเดี๋ยวจะหากรรไกรเล็กๆมาเล็มให้นะคะชัวบปับเกิดมานะแม่ไม่เคยเลี้ยงหมาตัวเล็กขนาดนี้เลยค่ะเสร็จแล้วค่ะใส่หมวกพร้อมขายเฟรนช์ฟรายแล้วอี เราก็ใส่เชือกจูงเข้าไปเลยเดินค่ะดุกดิกดุกดิกอุ้ยน่ารักมากเซตนี้น่ารักมากอันนี้ตรงปกมากเลยนะคะดีใจที่สั่งมาเขามีหลายแบบนะแต่ว่าแม่ชอบแบบนี้สุด ขายเฟรนช์ฟรายเสื้อผ้าเซตนี้แม่ซื้อมาเผื่อว่าเวลาเขาไปเที่ยวทะเล นี่สีสันสดใสมีความระบายระบายแล้วก็มีเชือกผูกแต่อันนี้แม่คิดว่าใส่ไม่ได้นะแม่สั่งไซส์เดียวกันหมดเลยเสื้อผ้าแต่ตัวนี้มาเป็นแบบน้องจิ๋วมากเล็กมากมาลองกันมิ่งตัวนี้น่ารักอ่ะถอดเสื้อถอดเสื้อไอแล้วไอแล้วแม่กินน้ำหน่อยอุ้ยไอแล้วไอแล้ว น้องๆบ้านไหนเลี้ยงพุดเดิ้ลบ้างคะแม่ควรทำไงกับผมรอบๆตาเขาดีถ้ายังตัดขนไม่ได้อะแนะนำหน่อยนะช่วยคอมเมนต์บอกแม่หน่อยชุดนี้เล็กมากเอาไว้ใครใส่อะทั้งชุดก็เท่าหัวดอบบี้แล้วอะแล้วแม่ว่าดอบบี้ตัวเล็กมากเลยนะคือต้องเป็นหมาเพิ่งเกิดหรือเปล่าทุกคนอันนี้ใส่ไม่ได้หรอกต้องเป็นหมวกต้องเป็นหมวกเท่านั้นเอาใส่เป็นเสื้อไม่ได้เราให้ตุ๊กตาใส่ไหมสองชุดแล้วนะที่ใส่ไม่ได้อะต่อไปเรามาลองอันนี้ค่ะเสื้อโปโลแต่ตัวนี้เหมือนผู้ชายมากเลยแม่อยากได้สีชมพูนะคะแต่ว่าไม่มีก็เลยเอาสีที่ดูเป็นผู้หญิงสุดแล้วที่เขามีก็คือสีส้มโอ้เจ็บ คือช่วงเนี้ยดอบบี้อยากคันฟันค่ะกัดตลอดคือของเล่นก็มีให้กัดนะแต่ชอบมากัดนิ้วแม่นิ้วมือนิ้วเท้าอะไรอย่างเงี้ยชุดนี้หล่อเลยเหมาะกับจะไปทะเล ไปชิลๆไปทะเลมีแขนด้วยนะเป็นเสื้อแขนสั้นเรามาดูเสื้อตัวสุดท้ายแต่หลังจากเสื้อนะคะแม่จะให้ดูคาร์ซีทแม่ซื้อคาร์ซีทมาให้เขาด้วยเพราะว่าเขาต้องเดินทางกับเราบ่อยนะนั่งรถกับเราบ่อยแล้วตัวเล็กๆแม่ก็เป็นห่วงจะอันตรายแม่ก็เลยสั่งคาร์ซีทมาให้เดี๋ยวมาดูคาร์ซีทหมากันว่าเป็นยังไงตัวนี้แบบว่าโจะโจะนะคะโจะพึมๆมากอันนี้เหมาะกับตอนสงกรานต์เลยแบบนี้แต่หน้าร้อนๆนี้ก็ใส่ได้โอ้ใส่เสื้อสวยขนาดนี้แล้วแม่ต้องพาไปทะเลแล้วมั้งโอ้ตัวนี้สวยใส่พอดีค่ะเป็นเสื้ออยู่บ้านหรือว่าเสื้อไปเที่ยวใกล้ๆใส่ง่ายๆใส่นอนได้ผ้านุ่มนิ่มนะคะใส่นอนสบาย จุ๊บแม่ก่อน <laughs> จุ๊บพี่ เหม็นแม่เหรอ แม่อาบน้ำนะเดี๋ยวจุ๊บแม่ก่อน จุ๊บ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 เรามาดูคาร์ซีทด็อบบี้กันสิ่งนี้ค่ะเขาบอกว่าเป็นคาร์ซีทสัตว์เลี้ยงนะคะตอนมาตกใจมากเลยนะเพราะว่าคือเขาบีบ สุญญากาศมาจนแบนแต่ค่ะก็คือไม่รู้ว่าอยู่ในสุญญากาศมันนานแค่ไหนอะพอแม่เอาออกมาตั้งนานแล้วอะก็ยังดูไม่ค่อยเข้าทรงเท่าไหร่นะก็ยังมีความยับจากการเป็นสุญญากาศอยู่คือแม่เลือกนานมากสำหรับคาร์ซีทนะเพราะว่าเราอยากได้อย่างนั้นอยากได้อย่างนี้นะตามสเปคที่ต้องการใช่ป่ะคะก็ตัดสินใจเลือกอันนี้ราคาถูกด้วยแต่มาถึงอ่ะผิดหวังเบาๆนะจะเป็นคาร์ซีทที่หิ้วเป็นกระเป๋าได้ด้วยลงจากรถเราก็หิ้วน้องไปได้เลยแล้วข้างล่างค่ะเขาจะมีตัวนี้ใส่อะไรแบบนี้สองเส้นนี้เอาไว้รัดกับที่เป็นคนขับแล้วก็ตรงที่วางแขนข้างๆแต่ว่าแม่ก็จะนั่งข้างหลังทีนี้พอนั่งข้างหลังก็จะมีที่วางแขนตรงนี้ใช่ไหมแต่ที่วางแขนตรงนี้ค่อนข้างอวบสายรัดอันนี้รัดไม่ถึงเพราะว่าสายสั้นมากคือในรูปดูสายยาวกว่านี้จริงๆต่อให้รัดตรงที่วางแขนข้างหน้าก็รัดไม่ได้อยู่ดีอ่ะคือเขาควรจะเป็นรัดติดกับตรงนั้นเอาน้องใส่ในนี้แล้วในเนี้ยค่ะมีสายจูงอยู่เราก็ผูกสายจูงกับน้องแล้วเขาก็จะมีหมอนมาให้อีกหนึ่งใบนุ่มมากดอบบี้ชอบมากนะคือพอขึ้นรถนะคะเอาใส่อันเนี้ยเขาก็จะหลับเลยอะนุ่มสบายมากแต่ปัญหาก็คือเขาไม่สามารถเป็นคาร์ซีทที่ติดกับรถได้เพราะอันนี้สั้นเกินไปถ้าแม่ไปซื้อเทปแบบนี้แล้วมาเย็บติดอ่ะก็น่าจะใช้ได้นะคะอีกอันนึงที่ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่พอรูดซิปปรื๊ดมาตรงนี้เขามีช่องตรงนี้ให้น้องยื่นหน้าออกมาซึ่งสำหรับด็อกบี้อ่ะคือออกมาได้ทั้งตัวเลยต้องรอให้ด็อบบี้โตกว่านี้นะคะจะไม่สามารถออกมาได้ทั้งตัวถึงจะใช้ได้แต่ด็อบบี้ชอบนะคะ คือด้วยความที่นิ่มรอบด้านอ่ะด็อบบี้อยู่ในนี้นอนสบายเขาก็ชอบเอาหน้ามาพาดตรงเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเขาจะเอาหน้ามาพาดตรงเนี้ยหลับทีเนี้ยตรงเนี้ยถ้าเกิดสูงไปอ่ะเขาทำนี้ได้ค่ะก็คือลดให้เตี้ยได้เผื่อว่าน้องจะเมื่อยคอนี่เราก็มาลดให้เตี้ยอย่างนี้น้องก็จะนอนแล้วก็รูดซิปปืดเป็นที่นอนได้นะคะแต่ว่าเป็นคาร์ซีทที่ติดกับรถตอนนี้ยังทำไม่ได้อันนี้คือ perfect มาก ของหนูใช่ไหมเป็นสี่เหลี่ยมที่แบบใหญ่นะคะถ้าเทียบกับตัวดับบี้อะแล้วรูดซิปปิดได้หมดค่ะปิดมาถึงตรงนี้เลยแล้วตรงนี้ก็คือแบบจะให้น้องโผล่หน้าก็ได้หรือว่าติดตีนตุ๊กแกป้าบเข้าไปน้องก็จะไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดชที่จะดื้อออกมาได้แล้วด้านข้างก็เป็นตะข่ายนะเราก็จะเห็นคุยกับน้องได้ตลอดแต่อันนี้ไม่ใช่คาร์ซีทนะคะไม่มีอะไรล็อกกับรถอันนี้ตั้งใจซื้อมาเป็นกระเป๋าสะพายน้องสะพายง่ายด้วยเป็นแบบนี้แล้วก็สะพายดองแดงดองแดงไปเที่ยวเลยแล้วก็มีหลังคาสองชั้นเผื่อแดดร้อนพี่จะได้ไม่ร้อนลูกปิดอีกอันนึงเข้าไปก็จะเป็นหลังคาทึบทันทีอันนี้แม่ก็ใช้มาแล้วนะก็ดีดับบี้อยู่ก็คือหลับสบายค่ะแม่ก็จะใส่ของเล่นเขาเข้าไปจริงๆเอาหมอนนุ่มๆของอันนั้นมาใส่อันนี้ก็ได้เนาะ work มากอันนี้ชอบมากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเปิดถุงของออนไลน์ของน้องหมาดับบี้นะถ้าชอบวิดีโอแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเราจะได้เจอกันบ่อยๆวันนี้แม่กับดับบี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ